สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันออกพรรษานะครับ สังเกตเห็นพี่น้องด้านหลังผมไหมครับ พี่น้องกำลังเดินทางมา เดี๋ยววันนี้ผมต้องรีบถ่ายคลิปให้ดูนะ พอดีผมมีพระหลวงพ่อทวด องค์ใหญ่ๆแบบนี้ องค์ใหญ่ๆแบบนี้มาให้ชม
นอกไปเอาขนม
เป็นเขาเรียกว่าแผ่นปั้มหลวงพ่อทวด แต่ว่าเป็นเนื้อว่านนะครับ เป็นเนื้อว่าน เป็นเนื้อว่านด้านหลังจะฝัง ข้าวสารหินเข้าไปด้านหลังฝังเม็ดข้าวสาร ข้าวสารกุพระธาตุนาดุลนะครับ ซึ่งมีพุทธคุณทางโชคลาภเมตตาค้าขาย อ่ะเดี๋ยวเรามาชมกันใกล้ๆนะครับ ก่อนที่พี่น้องจะมา อ่ะองค์จริงๆจะอยู่ในกล่องแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าหลวงพ่อทวดรุ่นมหามงคล วัดห้วยมงคลนะครับ เป็นกล่องเหลี่ยมๆแบบนี้เลย กล่องใหญ่นะครับนี่กล่องใหญ่ อ่ะดูองค์พระด้านในกันนะครับ นี่ครับ นี่มาดูความสวยงาม ดูความสวยงามขององค์พระนะครับ นี่ เป็นเนื้อเดียวกับองค์ที่แล้วที่ผมถ่ายให้ดูนะครับ องค์ที่แล้วผมถ่ายที่บ้าน องค์นี้ถ่ายที่วัดนะครับ อ่า นี่ครับ เป็นแผ่นปั๊มนะครับเขาเรียกว่าแผ่นปั๊ม เนื้อว่าน แผ่นปั๊มด้านหลัง จะเรียบๆแบบนี้นะครับ หลังจะเรียบๆแบบนี้เลย ฝังเม็ดข้าวสารไว้หนึ่งเม็ด มีคำว่าวัดห้วยมงคลอยู่ด้านหลังนะครับ ก็จะมีขอบ ปิ้นออกมา เนื้อว่านปิ้นออกมาตามขอบพระนี่นะ
เออออมสินแล้วมันโอนไม่ได้วะ
มวลสารชัดเจนมากเลยนะครับ วัดห้วยมงคลนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องมวลสารนะครับ
เมื่อวานเนี่ยออมสินมันขึ้นว่าอะไรวะ
นี่ เนื้อว่านร้อยแปดชนิดผสมกัน ส่วนที่เป็นเม็ดขาวๆที่เราเห็นเป็นก้อนเป็นก้อนนี่นะครับ ผมถามช่างแล้ว เป็นเนื้อว่าน สบู่เลือด เนื้อว่านสบู่เลือดมันจะจับก้อนกันเป็นก้อนเป็นก้อนแบบนี้ ถ้าเป็นว่านอื่นๆ จะเป็นผงเป็นผงเป็นเศษผงไปเลย ส่วนเนื้อว่านสบู่เลือดนี่จะเป็นก้อนจับก้อนกันแบบนี้ นี่ครับ จับก้อนกันนี่ขาวๆแดงๆนี่คือว่านสบู่เลือดนะครับ สำหรับคนชอบใหญ่ๆ เห็นหลายๆท่านห้อยมาเหมือนกันนะครับอย่างนี้ อ่ะซูมให้ดูรายละเอียดของหลวงพ่อชัดๆนะครับซูมให้ดูชัดๆ ยิ่งองค์ใหญ่ รายละเอียดก็ยิ่งจะเห็นชัดนะครับ ดูตรง เส้นหน้าผาก สวยไหม ผมชัดมากเลยนะครับ มีริ้วรอยการเหี่ยวย่นของ ของใบหน้า มีความเหี่ยวย่นเส้นหน้าผาก นี่มวลสารนะครับมวลสาร
นะแต่เมื่อกี้ที่ว่ามันหัก
สารสบู่เลือดเป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นเม็ดอยู่ แต่พระชุดนี้จะไม่ได้โรยผงแร่เข้าไปนะครับ
แต่มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรใช่ไหม
ไม่ได้โรยผงแร่ หาผงแร่ไม่เจอ
มันต้องปรับใหม่ที่เพราะเนี่ยมันเหมือนเมื่อวานมันเหมือนยังไม่ได้
แต่จะได้มวลสารเยอะมากว่านเยอะมากว่านร้อยแปดชนิดเลยผสมกันเข้าไป
เออเนี่ยมันเหมือนเมื่อวานที่
ถ้าเราซูมดูใกล้ๆก็จะเห็นเป็นเม็ดเป็นก้อนแบบนี้แหละครับ คลิปที่แล้วเนื้อเดียวกันนี่แหละครับแต่ผมไม่ได้ติดกล้องซูมให้ดู นี่เม็ดข้าวสารนะครับเม็ดข้าวสารกลายเป็นหิน เม็ดข้าวสารกุพระธาตุนาดูน พระเก่าจะมี รอยแตกลานแบบนี้ ฝังเม็ดข้าวสารเข้าไป นี่คำว่าวัดห้วยมงคลปั๊มลึกลงไปนะครับ นี่ขอบปิ้นออกมาธรรมชาติ อันนี้คือไม่ได้แต่งขอบออกนะครับไม่ได้แต่งขอบออก ผมชัดมากนะครับตามฐานตาม ร่องจีวรของหลวงพ่อนี่ครับเป็นร่องเป็นร่อง ดูนิ้วมือเป็นข้อเป็นข้อเลยนะครับ นี่ผมชัดสวยงามเหมือนกันอ่าสำหรับผู้ที่ชอบองค์ใหญ่ๆแต่ไม่หนักนะครับไม่หนัก เมื่อวานไม่หนัก เห็นห้อยกันมาเยอะนะครับพิมพ์นี้เห็นห้อยกันมาเยอะเหมือนกัน ส่วนองค์นี้ให้ร่วมทำบุญ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ นี่ เมื่อกี้เพิ่งไปค้นหามาให้ร่วมทำบุญนะ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ พิมพ์นี้ก็เหลือไม่เยอะเหมือนกันนะครับพิมพ์นี้ เดี๋ยวผมให้ดูจำนวนการจัดสร้างด้วยนะครับมีในหนังสือด้วยมีจำนวนการจัดสร้างด้วย เดี๋ยวดูในหนังสือกันนะครับ องค์ที่ผมถ่ายให้ดูคือองค์นี้นะครับ หลวงพ่อทวดแผ่นปั้มเนื้อว่านฝังข้าวสารหินปีสองห้าสี่แปดจำนวนการจัดสร้างเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์ นี่คือองค์นี้นะครับแล้วก็จะมีแบบนี้นะ ไอ้ที่ผมไม่ได้ถ่ายให้ชมนี่คือหมดไปแล้วนะครับนี่ที่ถ่ายไม่ได้ถ่ายให้ชมคือหมดไปแล้วส่วนองค์ไหนที่มีผมก็จะถ่ายให้ชมนะคือองค์นี้นะครับนี่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์นะครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์ถือว่าไม่เยอะนะครับวัดใหญ่ๆแบบนี้เก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์นี่ถือว่าไม่เยอะ ส่วนว่าทำไมถึงเหลืออยู่นี่ เพราะว่าไม่ค่อยได้เอามาให้บูชานะครับ นอกจากว่าหลวงพี่จะไปค้นหามาให้นะครับ ถึงจะได้เปิดให้บูชา อ่านี่ครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์เท่านั้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาชมองค์จริงๆอีกที่หนึ่งนะครับนี่จำนวนการจัดสร้างอยู่นี่นะครับถ่ายให้ชมแล้วนะครับ สนใจก็ add ไลน์มาสอบถามทางวัดนะครับ add ไลน์วัดมา วิธีการเช่าบูชาทางไลน์ก็คือต้องโอนเงินเข้าบัญชีหลวงพ่อนะครับ แล้วก็ส่งสลิปมาส่งสลิปการโอนเงินมานะครับ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ต้องเอาหลักฐานการโอนเงินนั่นแหละมาเบิกพระไปส่งให้นะครับ อ่ะโอเค สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อาจจะอาจจะหลายวันหน่อยนะครับ ช่วงนี้อาจจะหลายวันหน่อยเพราะว่าวันหยุดยาวนะครับ พี่น้องมาเยอะๆก็อาจจะไม่ได้ถ่าย หรือไม่ก็ผมจะลองถ่ายที่บ้านอีกสักคลิปหนึ่งนะครับ ว่ามันจะโอเคไหม สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ